สวัสดีค่ะทุกคน German with Onya กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาแบ่งปันความรู้ภาษาเยอรมันในสิ่งที่ออนรู้นะ <laughs> ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ฝึกพูดฝึกใช้งานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วย้อนไปดูได้นะ ก็คือในเรื่องของถ้าเราอยากจะเรียกเมียน้อยกิ๊กนะคะ หรือชู้เมียลับเมียเก็บอะไรพวกนี้นะคะ ในภาษาเยอรมันเขาจะใช้คำว่า Geliebte ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราอยากจะพูดว่าเฮ้ยนอกใจนะคะ นอกใจหรือเป็นชู้หรือมีชู้กัน ในภาษาเยอรมันเขาใช้คำไหนเรียกว่ายังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ในภาษาเยอรมันนะคะ เท่าที่ออนรู้นะคะ ออนสรุปมาสามคำนะคะ ที่พอเราพูดถึงสามคำนี้จะเป็นอันรู้กันเลยว่าสื่อไปในเรื่องของการนอกใจ มีชู้เป็นชู้ไม่ซื่อสัตย์ทรยศอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆมันอาจจะมีคำอื่นอีกนะ ถ้าใครรู้นะคะ ก็มาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะคะ คำแรกนะคะที่ออนสรุปมาให้นะคะ ก็คือนะคะคำว่า Affäre นะคะ Affäre ถ้าภาษาใต้มันจะเป็น Affäre นะคะ re A ออกเสียงเป็น A นะคะ นี่คุยกับเพื่อนมานะคะมาจากภาษาอังกฤษคำว่า affair ก็คือการนอกใจ การนอกใจคืออะไรล่ะ ก็คือการไปมีชู้เป็นชู้ถูกไหมหรือนะคะคำนี้ยังจะสื่อในลักษณะที่แบบว่ามีความสัมพันธ์แบบลับๆกับคนที่แต่งงานแล้วหรือคนที่มีคู่แล้ว หรือความสัมพันธ์ที่แบบไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่สามารถเปิดเผยได้ รู้กันอยู่สองคนหรือเป็นเรื่องที่น่าอับอายหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ออนสมมุติแล้วกันนะคะ สมมุติว่านะคะซาร่าเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อนกับลิซ่า ลิซ่ามีแฟน ทีนี้ซาร่าดันไปนะคะ มีความสัมพันธ์กับแฟนของนะคะลิซ่านะคะ ก็จะกลายประโยคมันก็จะประมาณว่า เฮ้ย ซาร่า hat นะคะ eine Affäre นะคะ mit นะคะ Lisas Freund นะคะ คือประโยคนี้มันก็จะหมายถึงว่า เฮ้ย ซาร่าไปมีความสัมพันธ์กับแฟนของลิซ่านะคะ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ คือก็คือ คืออาจจะเรียกว่าเป็นชู้กัน คือมีความสัมพันธ์แบบลับๆ อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ลิซ่าไม่รู้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยประโยคที่มันเขียนเนี่ยลิซ่า ชื่อลิซ่ามันจะมี S อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือถ้าเราพูดถึงว่าแฟนของของลิซ่าอย่างเงี้ย แฟนก็คือ Freund ใช่ไหมอ่ะทีนี้ถ้าเราบอกว่าแฟนของลิซ่านะคะ เราก็ต้องเติม S ไว้ข้างหลังชื่อลิซ่า ก็เป็น Lisa's Freund นะคะ หรือนะคะถ้าเราพูดถึงอย่างเช่นแม่ของพีเตอร์อย่างเงี้ย ก็เราก็เติม S ไว้ข้างหลังชื่อพีเตอร์นะคะ ก็จะเป็น Peter's Mutter เออประมาณนี้นะคะ การเติม S ไว้ข้างหลังนะคะ จะได้ไม่งงหรือมาคิดว่าออนเขียนผิดนะ เอาล่ะ หรือนะคะ ไอ้คำนี้นะคะ Affäre เนี่ย มันก็จะ สื่อที่ออนบอกว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ลับๆอ่ะออนยกตัวอย่างอ่ะซาร่าเหมือนเดิมคือมันเป็นชื่อที่ออนเรียกง่ายนะคะซาร่าอย่างเงี้ย hat นะคะ eine Affäre mit นะ ihrem Chef อย่างเงี้ยก็คือเฮ้ยซาร่าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเจ้านายนะคะซึ่งเจ้านายอาจจะแต่งงานแล้วนะคะเราก็ใช้คำว่า Affäre อันเนี้ยเพื่อสื่อนะคะบอกว่าเฮ้ยเธอเนี่ยเป็นชู้กับเจ้านายนะคะหรือเธอมีความสัมพันธ์ลับๆกับเจ้านายนั่นเองนะคะ เเอาอีกตัวอย่างประโยคหนึ่งนะคะออนสมมุติสมมุตินะคะสมมุติออนมีเอ่อเคยแต่งงานมีสามีมาแล้วนะคะปัจจุบันนี้ออนเลิกกับคนเก่าไปแล้วออนก็มีสามีใหม่นะคะแต่งงานมีสามีใหม่นะคะทีนี้วันดีคืนดีดันเผลอไปมีความสัมพันธ์กับสามีเก่าทุกคนนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องสมมุตินะ <laughs> ออนไม่เคยทำอะไรผิดศีลธรรมนะคะนี่สมมุติให้นะคะออนก็จะแบบพูด ich นะคะ habe นะคะ eine นะคะ อาจจะบอกว่า kurze Affäre คือความสัมพันธ์สั้นๆ kurze Affäre นะคะ mit นะคะ <laughs> meinem Ex นะคะ ex เนี่ยมันย่อมาจาก ex Mann นะคะ mit meinem ex Mann ก็คือฉันเนี่ยเผลอไปมีความสัมพันธ์นะคะช่วงสั้นๆนะคะก็คือไปเป็นชู้ไปมีชู้ไปเป็นชู้กันกับสามีเก่าอะไรประมาณนี้นะคะ สรุปนะคะออนสรุปให้คือคำว่า Affäre เนี่ย เราจะใช้พูดถึงการนอกใจการเป็นชู้นั่นแหละมีชู้กันหรือไปมีความสัมพันธ์กันในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ที่ลับๆไม่สามารถบอกใครได้รู้กันอยู่สองคนแอบกินกันแอบมีอะไรกันอย่างเงี้ยเราจะใช้คำนี้นะคะ <laughs> เอาล่ะมาดูคำที่สองนะคะคำว่า betrügen นะคะ betrügen นะคะหรือบางที่อาจจะออกเสียงเป็น betrügen ก็ได้นะคะก็ก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะคะคำนี้เนี่ยเขามีหลายความหมายมากแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นความหมายในทางที่ไม่ดีนะคะอย่างความหมายแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่า ตั้งใจจงใจหลอกลวงเขาเรียกอะไรบิดเบือนข้อมูลหรือ ให้ข้อมูลที่มันทำให้เราเข้าใจผิดอะไรเงี้ยเพื่อหาผลประโยชน์นะคะหรือความหมายที่สองจะเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าการฉ้อโกงการโกงโกงตังอย่างเงี้ยโกงเงินโกงสิทธิ์นะคะคือการโกงเนี่ยนะคะมันก็คือการที่ ใช้เล่ห์กลอุบายนะคะในการที่อยากจะไปเอาของคนอื่นนะคะมาเป็นของตัวเองหรือให้ตัวเองมีเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคำนี้นะคะ betrügen นะคะ หรือความหมายที่สามอันเนี้ย พอพูดปุ๊บก็คือจะรู้กันเลยนะคะเป็นในลักษณะที่เขาเรียกว่าการนะคะไปมีความสัมพันธ์นะคะกับบุคคลอื่นโดยที่คู่สมรสนะคะอีกฝ่ายไม่รู้ นั่นเองนะคะซึ่งมันก็คืออะไรล่ะก็คือการไปการนอกใจถูกไหมคะและการนอกใจภาษาพูดเราคืออะไรคือการไปเป็นชู้ไปมีชู้นั่นเองการทรยศการหักหลัง นะคะคือจริงๆว่าไอ้คำนี้นะคะมันก็ยังใช้สื่อในลักษณะที่แบบว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจหรือทรยศหักหลังกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะก็คือคนที่มันไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยคนทรยศอะไรอย่างนี้นะคะ เอาล่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ คืออ่ะถ้าออนจะบอกว่า เอ้ย meine Schwester นะคะ betrügt nie นะคะ wenn wir Karten spielen ก็คือน้องสาวของฉันเนี่ยไม่เคยเล่นโกงนะคะ เวลาที่เราเล่นไพ่ด้วยกันนะคะ จริงๆออนเล่นไพ่ไม่เป็นนะ ออนบวกเลขไม่เก่ง <laughs> นะคะ นี่ก็คือเป็นความหมายแรกของการใช้คำว่า betrügen นะคะ ก็คือแบบ เฮ้ย ในเรื่องของการโกงฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ meine Schwester นะคะ betrügt nie ก็คือไม่เคยโกงนะคะ wenn wir Karten spielen ถ้าเราเล่นไพ่กันนะคะอืมหรือนะคะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งความหมายที่สองนะคะอืมจากไปไปถามสามี Sag mal ehrlich บอกความจริงมานะนะคะะพูดความจริงมานะ Betrügst du mich ก็คือแบบ เฮ้ย เธอนอกใจฉันเหรอนะคะ เธอนอกใจฉันเหรอ หรือว่าแบบเธอไม่ซื่อสัตย์กับฉันเหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือเธอแบบว่าแอบไปมีอะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ทรยศฉันเหรอ นะคะ จริงๆว่าไอ้คำว่า be uh, betrügen เนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงคนขี้โกง คนขี้โกง คนฉ้อโกง คนทรยศ คนหักหลังเนี่ย เขาจะเรียกว่า Betrüger นะคะ Betrüger ซึ่งจะใช้เรียกผู้ชายนะ der แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น Betrügerin นะคะ Betrügerin นะคะ ผู้หญิง ทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงว่าเธอมันไอคนขี้โกงนะคะ เธอมันคนขี้โกง คนทรยศ ไอคนนอกใจ คนหักหลัง Du bist นะคะ ein Betrüger Du bist ein Betrüger เธอมันคนขี้โกงอ่ะ เธอมันคนทรยศ เธอมันคนนอกใจ เธอมันคนหักหลัง เธอมันมีชู้ เธออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือใช้คำนี้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ มาดูอีกตัวอย่างประโยคนึง สมมุติว่าออนเนี่ยไปเดินไปเจอเพื่อนโดยบังเอิญเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนถาม อ้าวเธอ วันนี้ไม่เห็นมากับพี่เบิร์ตเลยล่ะ เออไม่คบกันแล้วเหรอ พี่เบิร์ตไปไหน ออนก็จะบอกว่าออนเลิกกับเขาแล้วเงี้ย Wir sind nicht mehr zusammen นะคะ ก็คือประโยคนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะจำไปพูดก็พูดได้นะ คือมันแปลว่าฉันเลิกกับเขาแล้ว ฉันไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ฉันไม่ได้คบเขาแล้วนะคะ Wir sind nicht mehr zusammen นะคะ ก็คือฉันเลิกกับเขาแล้วนะคะ เพื่อนก็ถาม อ้าว ทำไมล่ะเธอ Er hat mich betrogen นะคะ ก็คือเขานอกใจฉันนะคะ หรือเขามีชู้นะคะ หรือเขาไม่ซื่อสัตย์นั่นเอง betrogen มันก็คือในรูปของอดีตนะคะ ของเอ่อ betrügen นั่นเองนะคะ ถ้ามันผ่านมาแล้วเนี่ย เราก็จะบอกเขาว่า Er hat mich betrogen นะคะ ก็คือเขานอกใจฉันนั่นเองนะหรือเขาไปมีชู้ หรือเขาเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ คือเขาไม่ซื่อสัตย์เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสื่อสื่อได้หมดนะคะ สรุปนะคะ ไอ้คำว่า betrügen นี้นะคะ คำนี้นะคะ จะสื่อในลักษณะที่แบบว่า เฮ้ย นอกใจออนสรุปให้นะคะ ก็คือนอกใจหรือไปเป็นชู้ไปมีชู้นั่นแหละ คนทรยศคนหักหลัง คนขี้โกงอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าคำนี้เนี่ยถ้าพูดถึงในลักษณะของความสัมพันธ์ มันคือการแอบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นน่ะโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้อีกฝ่ายคู่สมรสไม่รู้ ซึ่งคู่สมรสอาจจะเป็นสามีหรือคนที่เราอยู่ด้วยคบด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช้คำนี้ได้เลยนะคะ betrügen นะคะเออ เอาละค่ะมาดูคำที่สามนะคะคำว่า untreu untreu คำนี้ก็สื่อในลักษณะที่แบบว่านอกใจ แล้วก็นอกจากจะสื่อว่านอกใจแล้วมันยังมันคือในลักษณะที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ออนยกตัวอย่างเช่นออนบอกว่าเฮ้ย mein Mann เนี่ย war mir untreu นะคะ ก็คือ สามีฉันเนี่ยเคยนอกใจฉันนะคะ <laughs> คือเรื่องสมมุตินะคะ Das stimmt คือเรื่องจริง <laughs> อ้าวไม่ใช่นะคะ Mein Mann war mir untreu นะคะเราจะพูดแบบนี้ก็ได้นะว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเคยนอกใจฉันนะคะ หรือเราจะบอกว่า er ist นะคะ er ist นะคะ untreu ก็ได้นะคะก็คือเขาเขานอกใจฉันเขาแอบไปมีชู้เขาไม่จริงใจเขาไม่ซื่อสัตย์ er ist untreu เขาไม่จริงใจเขาไม่ซื่อสัตย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือนะคะออนจะบอกว่าเอ้ย er hat mich นะคะ betrogen ก็ได้นะคะ er hat mich betrogen คือเขาเนี่ยเคยนอกใจฉันเคย ไปมีชู้เคยคบชู้อะไรแบบนี้ก็ได้คือจะใช้ประโยคแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะทุกคนสรุปคำว่า untreu เนี่ยมันก็คือหมายถึงนอกใจไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะคะความหมายมันก็ใกล้เคียงกับคำว่าเอ่อ betrogen นั่นเองนะคะคือมันจะใช้คำไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกคำไหนไปพูดอยากจะเอาคำไหนไปสื่อในสถานการณ์นั้นๆเราคุยกับคู่สนทนายังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะออนก็มาแชร์มาแบ่งปันนะคะในเรื่องของคำว่านอกใจเป็นชู้มีชู้นะคะอยากจะพูดคำไหนนะคะเลือกเอาไปพูดได้เลยนะคะสิ่งสำคัญนะคะบอกไว้เกือบทุกคลิปทุกคลิปเลยอยากพูดได้ต้องฝึกพูดไม่ต้องกลัวอายค่ะไม่ต้องกลัวอายพูดผิดไม่ไม่มีอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยพูดผิดนะคะแต่เราสื่อสารกับเขาเขาฝ่ายตรงข้ามคนเยอรมันเขาก็เข้าใจนะคะเออแล้วพอถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยประโยคนี้มันผิดต่อไปนะคะเราก็ปรับให้มันถูกเท่านั้นเองถ้าเรามัวแต่กลัวไม่กล้าพูดกลัวพูดผิดรอ perfect ก่อนนะคะพูดไม่ออกพูดไม่ได้นะคะก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเราอยู่มา สองสาม ปีก็ยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องทุกคนนึกออกปะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนก่อนจากฝากไว้ถ้าชอบเหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือจะคอมเมนต์มาคุยกันอะไรก็ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ออนนะคะอยากสนับสนุนผลงานออนก็คลิกดูนะคะ รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปหน้าค่ะ Ciao.